สำบายดีอยู่ดีมีแฮงมิตรหมอแคนแฟนหมอกองพี่น้องหมอลำครับผมช่องพ่อใหญ่วันลำเพลิน Official ตอนนี้เวลาเพี้ยนครึ่งครับ เพี้ยนครึ่งยังไงวะที สิบเอ็ดโมงครึ่งพี่น้อง ใกล้สิเที่ยงแล้วล่ะทีมงานเฮา พอหันฝนลิ่งแยงแงะแยงแงะมาตอนนี้ฟ้าเปิดครับเวทีแล้วแล้วเลี้ยวมาเข้าเดียวครับ เวทีแล้วเรียบร้อยแล้วครับยังแต่ทีมประดับสิขึ้นของ นี่ สนามทูปะเตมี สนามทหารอากาศพี่น้องมาเด้อ เป็นไงศิษย์พี่ยาว ได้ยินข่าวว่าเปียใช่ไหม
กำลังเริ่ม
เปีย กำลังเริ่มกลับมา เป็นยังไข่วันตอนไข่วันละกี่ฟอง
สองฟอง
สองฟอง <laughs> ศิษย์พี่เหย้าไข่พี่น้อง กินยาเอายาให้ได้ยินข่าวแอดมินเป็นว่าลักกินยาหมดเป็นบักหลายละทีนี้ ป้าดยาแปรหมดกระปุกมันกินยังไง อย่าไปกินเด้อมันสิ มันสิเรียนมาเศร้าเด้
ที่
เออยาอะไร
ยาอะไร
เออถ้ากินก็ไว้หลายมันเรียนมาเศร้านี่ยาอะไร นั่น บัดที่นี่คันไข่มาแน่นี่ ถือศาสตร์ยางมาเศร้าคือกัน
เปลี่ยน
ไข่ลากศาสตร์
ที่
โอ้
ว่าให้เลย
โอ้ โอ้ผมมีอารมณ์ลมแล้วมัน ศิษย์พี่เหย้าไข่ไปน้อง
ไขลากศาสตร์มาที
กินข้าวไว้แต่มื้อนี่ท่านกินเสีย เดี๋ยวสิไปหาแนวกินมาสู่กินโปรดอยู่ในความสะอาด อยู่ในความสงบ เอาอหยังปอกๆแปกๆโอ้ยก๋วยเตี๋ยวปอกๆโอ้ยบ่เอาไปเดี๋ยวสิ ไปอั่นข้ามไปทางตลาดก่อนพี่น้อง
ตลาดอยู่เลยฮะ
เออนี่มื้อเช้าพ่อก็ย่างไปหันได้ไปซื้อน้ำเต้าหู้นั่น เออเดี๋ยวข้ามถนนเดี๋ยวสิไปเอง ศิษย์พี่ยาวเป็นไข้สองสามวันแล้ว เฮ็ดถ่ายคลิปกันตอนนี้ แล้วแล้วสิได้ขึ้นบ้านแล้วเพิ่น มื้ออื่นก็ขึ้นไปโคราชก็ไปเรื่อยๆไปอีสานเฮาไปให้มันจังม่วน จังมีหม้องไปตึกสอนย้อนแหจังมีหม้องไปหาอยู่หากินลงน้ำลงท่าพี่น้อง ลงน้ำลงท่า ตัวบ้านเฮา มื้อเช้าฮ้อนฮ้อนมาฮ้อนเอ้า มาฮ้อนเลิกๆยุงว่าซั่นบัดแต่ว่ามันก็คราวเดียวก็แจ้ง วันนี้ฟ้าเปิดแล้วเปลี่ยนเอิดเติดแล้วครับบ่มีแล้วฝน บรรยากาศครับ ก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆก็มา กาแฟแป๊กๆก็มา บรรยากาศช่วงก่อนเที่ยงครับพี่น้อง ทีมงาน ตอนนี้ครับแดดแห้งเลยบัดนี้ แดดแจ้งฟ้าแจ้งแจ่มแจ๋วเด้อ สบายดีพระเอกต้น
สวัสดีครับ
ครับผม
อาวัน
ยุงมามาทันยุงนำเขาบ่
โอ้ยมาท่านแล้วเนาะ
ท่านมาทันยุงอยู่
แต่วันบ่ได้กินผมดอกยุ่ง
เออ ที่
มันเขารถผมบ่ได้ดอก
โอ้ มานี่ปีแรกพ่อจำได้บ่ยุงยุงคักอีหลีอยู่หม้องนี้
ยุ่งอีหลี
เฮามาบ่ทันแจ้งมารอบก่อนนั่น มื้อนี้ใครอยู่มันมันเป็นรูปโล่งไหม มัน
ช่วงนั้นน้ำมัน
มันสะอาดกว่าเก่ามันรกอยู่เนาะ
ช่วงเขามานี่ช่วงนั้นน้ำมันฝนมันตก
แม่น
มาแต่รอบแรกนี่ฝนตกแห้งเถอะดิ
เทิงพื้นก็
แล้วก็น้ำไหลพื้นเปียก
แม่น
มันนี่ยุ่งมาเนี่ยโอ้
เพราะว่ามันโตส่ำเป็ดเทียบว่าลางตัวยุงเนี่ยมาคักมาแหน่แต่บุ
ยเนาะ อ่า เออ
จับแต่ละเที่ยจนว่าขาเดี้ยงมา เออยุงเนี่ยมันใหญ่คักใหญ่แน่ว่าเป็ดสิเอาได้หนังหนังสติ๊กยิงเอานี่พี่น้องบ่ได้ใช้ยากันยุงนี่มันตัวใหญ่โพด
เออ แต่จะจริงยิ่งเอาดิ
เออบ่ต้องมากินเลือดดอกคันตัวใหญ่ปานนั้นบินตามคนซื่อๆก็ล้มแล้ว
เออ
โอ้ ร้อนแดดแรงมื้อเช้านี่ว่ามันสิบ่เอี้ยนบ่อั่นบ่เบยฟ้า
ฝนตกลิ้น
แม่น ฝนรินแงะๆๆๆ
ฝนตกลิ้นแบบ พัดโท
แต่ว่าหั้งบ่โดน
เบิ่งฟ้าแล้วมืดเด้
แม่น อ้าวซ้ำเดะมื้อเช้าอากาศอ้าวร้อนอ้าว
นี่แล้วนี่อากาศว่าสิมันเป็นไงนี่เรื่อง
มื้อแลงบ่เนี่ย
เออพี่น้องนี่เบิดมือเลยนี่บักจังนกเล็กนี่
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว สายการบิน
นกเล็กนี่เบิดมือเลยนี่
ใส่ใจคุณทุกเส้นทางพะนะ สโลแกนเพิ่นอิหยังบ่สายการบินหยังบ่บ่เห็นชื่อ ว่าสิข้ามไปตลาดตะลีอ๋อเฒ่าพ่อใหญ่นั่นไปย่างแงะๆๆๆอยู่พู้น โอ้เฒ่าพ่อใหญ่ขาน้อยโอ้เห็นเห็นเห็นแต่ขาก็รู้
ช่วงนี้ไล่สดอยู่ปนาประตูคือเก่าเป็นบ่ ไล่ซุมือบ่
บ่ บ่บ่ได้ไลฟ์ อั่นมื้อวานก็มื้อวานก็ญ้อนว่ามันมีไลฟ์
ผมบ่ค่อยได้ ผมบ่ค่อยได้ไปแล้ว
อั่น ในเพจเราเนาะก็เลยบ่ไลฟ์
อ๋อ
เทิงคันคันคนบ่อั่นคันคนบ่หลายก็บ่อยากไลฟ์เดะ
คนบ่หลาย อ๋อแม่นๆ
มันแอ่งแงะแงะแงะมาเที่ยละสี่ห้าคนน่ะ มันแม่นเราไปถ่ายคลิปก็เบิ่งบ่งามแหมก็เลยบ่ไลฟ์เทิงส่วนมากว่างอยู่บ้านเราหั้นมันมีแต่งานฟรีเนาะที่เราไปล่าสุดว่าหั้นน่ะ ก่อนสิมากรุงเทพอะงานฟรีมันหลาย
ครับ เอาคนติดตามใจแล้วครับผม ไม่ได้ถามกันโดนแล้ว
หมื่น เดี๋ยวนี้หมื่นหมื่นสองแล้วเดะไคแล้วล่ะ โอ๊ยบ่มันก็สิบ่ส่ำนี้ล่ะคิดว่าสิบ่หลายไปกว่านี้ดอก
ไปเรื่อยๆว่าซ้ำนี่ดอกครับ
เออ เออ
ไทยซุมืออยู่มันสิซ้ำนี่เนาะ
ถ่ายถ่ายซุมื้ออยู่เดะ
เออมันก็สิ ไปเรื่อยๆแหล้ว
เออครับ ได้นำผู้นั้นสมัยสมัยแต่กี้ ข้อยอยู่กรุงเทพ สมัยมาขายของมาเบิ่งบอลสนามนี้สองเที่ย
อืม
ไอ้ตอนเคลียร์ท่าเรือน่ะนี่นี่สนามนี่ล่ะแต่กี้มันเป็นทีมสโมไอ้ อินทรีลูกทัพฟ้าไหม
เออ
ทีมทหารอากาศไหมนี่แหละนี่แหละไอ้รังเหย้าเขานี่แหละสนามของเขา นี่ล่ะ
สนามฟุตบอลที่ใหญ่ก็มีอยู่สองหม่อง
ไอ้นั่นราชมัง
มีหลายอยู่ มีหลายอยู่ มีราชมังกับหม่องนี้บ่
แต่ว่าใหญ่อีหลีก็ราชมังหั้นล่ะของประเทศไทยอะ เนี่ย
อันนี้อันนี้ใหญ่ครับบ่
อันนี้บ่บ่มันมันใหญ่ เท่ากันอยู่แต่ว่าอัฒจันทร์ อัฒจันทร์มันบ่มีเด้
อ๋อแต่มันบ่ได้ขึ้น
แม่นเป็นของราชมังมันใหญ่เด้จุได้ห้าหมื่นกว่าพู้นเด้ รองลงมาก็ของ รองลงมาก็ของโคราชบ่ โคราชเชียงใหม่
อยู่ในกรุงเทพก็มีสองสนามนี่
เนี่ยบ่สนามศุภชลาศัยเด้สนามกีฬาแห่งชาติเด้ อันนั้นคืออันนั้นใหญ่อยู่เด้ แต่ว่าแต่ว่าส่วนมากบ่ค่อยนัด แข่งนัดสำคัญนี่เอาลงราชมังหมดสถานที่มันกว้างกว่ากันอันนั้นมันกลางใจเมืองเนาะมาอีกเหรอ มาอีกแล้วนก
สอง ห้าที่ลำ
นกเหล็ก อันนี้ไลออนไลออนแอร์ อันนี้ไลออนแอร์เด้บ่แม่นไลออนแมนเด้ไลออนแอร์ ว่าสิขวมไปซื้อแนวกินอยู่ไหม ไปซื้อกับข้าวเหนียวหมู่นั้นว่าอยากกินข้าวซั่นเขาบอก เอิ้น มันไปบ่ได้เด้มันเฝ้าคนป่วยอยู่ โอ้ไปโลนน้ำมาวะ มันร้อนหลายไปอาบน้ำมาเลยวะอาบน้ำดิบมาเลยวะ โอ้ยน้อยโพดพัดลมก็ได้ หามื้อนี้คันมี เอ้ยมันบ่มีแข่งบอลมาครับมีแข่งบอลนี่เข้าไปเบิ่งบอลเด้อมัน ล่าสุดตอนนี้พี่น้องครับใกล้เที่ยงครับเวลาใกล้เที่ยง มื้อนี้บ่ได้เขียวคือกับมื้อวานเนาะครับมื้อวานต้องเขียว รีบไอ้ฟ้าวตั้งให้มันแล้วก่อนสี่โมงครับเทิงมี นักร้องรับเชิญมา ซาวเช็กก่อนขึ้นแสดงจริงก็เทิงมีไลฟ์สดนำเทิงมีโชว์ใหม่
เช็คเศร้าเช็คเศร้า
อุ๋งอิ๋งนำ
เช็คเศร้าเว้นเศร้าเช็ค
อืม บัดยามสอนกุ้งมาใหม่คือเอิ้นซาวกุ้งซั้น มาพี่น้องสนามทูปะเตมีสนามทหารอากาศครับอ่ะ นี่ล่ะรับลูกกานี่ล่ะรับลูกกับ สามแยกนี่ล่ะสี่แยกนี่ล่ะคนรู้จักกันดีครับพี่น้องกันสนามทูปะเตมี พอกันครับมื้อแลงพี่น้องขอบคุณหลายๆครับสวัสดีบ๊ายบายปูนๆ